พี่เหนือดวงสวัสดีครับอ่าพี่นาริศนิลขันนะให้โอเคให้แปลว่าสวัสดีนะครับโอเคนี่ฮาวอ่าแปลว่าสวัสดีนะครับเมงลาบาแปลว่าสวัสดีนะครับ อ่ะสวัสดีก็แปลว่าสวัสดีครับนะอ่ะสมเด็จพระแก้ววัดบ้านโป่งด้วยคุณด้านไหนอ่ะอ่ะอ่ะไปเอาหนังสือพระเครื่องคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชมาผมอยากได้อะไรนะ เหรียญดวงมากจึงอาราธนาต้องบอกตอนนี้มีมิจฉาชีพ เอารูปเหรียญดวงเลี่ยมพลาสติกมาโชว์แล้วก็บอกว่าขายราคาถูกมากๆก็มีคนโอนตังไปห้าหมื่นแล้วก็บล็อกเฟซคนซื้อ ไม่ได้บล็อกเฟซเขานะไม่ได้ปิดเฟซหนีบล็อกเฟซ คนซื้อไปตอนนี้ก็โดนกันไปหลายเจ้าหลายรายนะครับเหรียญยันสามดวงพุทธาลัยนะครับแน่นอนเหรียญที่ใช้แล้วพลิกชีวิตกลับจากร้ายกลายเป็นดีได้จริงๆในเร็ววันนะครับ พี่ราชบุรีจะมีงานประกวดตอนไหนโดยปกติแล้วจังหวัดราชบุรีผมจะจัดงานประกวดในสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม ของทุกๆปีอ่าอันนี้จำง่ายเลยโอ้โห เนี่ยอ่าทุกสัปดาห์ที่สอง ของเดือนมกราคมเอ้ยของเดือนธันวาคมของทุกๆปี แต่ด้วยความที่ผมอยากจะบอกว่าการจัดงานประกวดนั้นมัน ก็โอเคอ่ะเคยมางานประกวดราชบุรีไหมครับ อ่าต้องถามหน่อยว่านะคนที่พี่คนที่ถามเนี่ยพี่เคยมางานประกวดราชบุรีไหม ขอบคุณครับพี่สุทัศน์ อ่าที่ถามว่างานประกวดราชบุรีมีตอนไหนเคยมาไหม ใครเคยงานมาประกวดพระเครื่องจังหวัดราชบุรีบ้าง อ่าต้องถามกันว่าเคยมาไหม แล้วบรรยากาศงานเป็นอย่างไร ถามหน่อยครับหลวงพ่อสุดวัดกะหลงมีเนื้อผงปีศูนย์หกไหมต้องเห็นครับอ่าต้องเห็น นะครับคือบางอย่างอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีไงอ่าแต่ก็ต้องเคยเห็นนะครับอ่ะผมถามก่อนนะว่าคนที่บอกว่าอยากจะให้มีงานประกวดเนี่ยเคยมางานประกวดพระเครื่องจังหวัดราชบุรีไหมเคยไปแล้วเป็นอย่างไร นะครับคนเยอะไหมอ่านะครับงานโอเคไหมอ่า อ่า ถ้าไม่เคยก็จะ <coughs> ยากหน่อย งานยิ่งใหญ่มากนะครับ เนี่ยสามปีซ้อนโต๊ะ สี่พัน ตัวถึง ห้าพัน ตัว จริงๆอ่ะอย่าไปจำเรื่องกุพี่เจษดา จะกุต้นโพจะในเพดานจะแล้วอะไรให้เป็นพระที่เก่าทันสมเด็จโตพอ คนเยอะมากคนเยอะมากนะครับอ่าโอเคพรุ่งนี้เจอกันสนามบอลโอเคครับพี่ศักดา พรุ่งนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะสนามบอลรอบแปดทีมสุดท้ายปีนี้ต้องไปชมและส่องพระนะครับอ่าไปประกวดด้วยครับพี่ทรัพย์ทวีอ่าเนี่ยผมที่บอกว่านะครับ งานประกวดจังหวัดเครื่องจังหวัดราชบุรีนะครับต้องบอกว่า เป็นงานนะครับที่ทำ เพื่อคนชอบพระเครื่องอ่าถ้าใครเคยมานะครับก็จะรู้นะครับว่านะบรรยากาศงานก็ผมจัดให้ทุก <coughs> นะฮะ สัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคมประจำปี <coughs> ครับ นะฮะก็อยากจะบอกแบบนี้นะว่าอ่ะเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนคนมารู้สึกมีความสุขสนุกกับการหาพระแต่คนจัดนั้น กว่าจะทำงานได้มันไม่ง่ายนะครับ แค่นั้นเองนะก็เอาว่าเดี๋ยวขอตัดสินใจอีกสักแป๊บแล้วเดี๋ยวแจ้งไป นะครับ อ่า ก็พระแก้ววัดบ้านโป่งนะอ่าอันนี้ก็คือหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช พระแก้ววัดบ้านโป่งเดี๋ยวผมหาอันนี้ดำเนิน ดำเนินเดี๋ยวหาบ้านโป่งก่อนว่าพระบ้านโป่งอยู่ตรงไหนอ่ะพระบ้านโป่งอยู่ประมาณตรงนี้ เมื่อกี้คนถามว่าพระแก้ววัดบ้านโป่งดีไหมใช่ไหมอ่าอ่านี่นี่ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ คุณเชื่อไหมครับว่างานประกวดราชบุรีที่จัดโตห้าพันตัวสามปีซ้อนเนี่ย คน คนหลายคนไม่รู้ว่าผมเป็นคนจัดไง นะครับ ผมผมผมเชื่อนะว่า คนที่มาก็รู้ว่าผมเป็นคนจัดแต่ผมไม่ค่อยโด่งดังในโลกโซเชียลแต่เชื่อไหมหลายหลายคนอ่ะไม่รู้ว่าผมเป็นคนจัดงานนะครับ ครับ อ่า สอนดูพระ ก็ได้ครับเดี๋ยวสอนให้ ทุกอย่างอ่ะรอ ให้พี่มีความสุขผมมีความสุขเราก็ไปด้วยกันได้อันนี้คือพระแก้ววัดบ้านโป่งใช่ไหม ปีศูนย์เก้า โอเควันก่อนผมก็ได้มาใช่ไหม ไหนหยิบให้พี่ดูหน่อย อ่ะนี่คือ พระแก้ววัดบ้านโป่งอ่ะปีศูนย์เก้าก็จะมีหลากหลายพิมพ์ นะครับ นี่ ก็จะมีรูปพ่อคล้าย อ่าพ่อคล้ายถ่ายคู่กับหลวงปู่ใจ อ่าหลวงพ่อใจพระครูวิจิตรธรรมรสเนี่ย เจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งนะ อ่าพระครูวิจิตรธรรมรสอ่าเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง นะอีกรูปหนึ่งก็คือนะพ่อคล้าย วัดสวนขันท่านก็ ท่านมายังไงเดินธุดงค์มาป่ะ นั่งรถไฟ อ่าสมัยก่อนเขาเดินทางโดยรถไฟ แล้ววัดบ้านโป่งเนี่ยทางรถไฟผ่านเลย ท่านก็นั่งรถไฟมานะครับก็ได้มานะฮะ ร่วมพิธีแต่ท่านมา ที่มันมาเนี่ยท่านมาบ่อยนะเพราะรถไฟมาถึงไงแต่ที่มาปลุกเสกยิ่งใหญ่ก็ปีศูนย์เก้าเนี่ยเนี่ย วัดบ้านโป่งพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกพระแก้วมรกตวัดบ้านโป่งแล้วก็เหรียญพ่อฟัก นะมีหลายอย่างปลุกเสกพิธีเนี้ย นะครับก็ สร้างปีศูนย์เก้าเป้าหมายหาทุนบูรณะสังขรณ์วัดบ้านโป่งโดยรวบรวมมวลสารใช้เวลากว่าห้าปี อ่ามวลสารหลักคือว่าร้อยแปดผงวิเศษจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ นะเกสรดอกไม้ร้อยแปดดินหลักเมืองและดินจากสังเวียนสถานสี่แห่งดินเจ็ดโป่งเจ็ดท่าดอกไม้จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปดแห่งผงกุต่างๆร้อยแปดกุน้ำพุทธมณฑลร้อยแปดบทและน้ำมนต์ในพิธียี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษ อันนี้มวลสารก่อน นะครับ ก็ ครั้งที่หนึ่งอ่าครั้งที่หนึ่งนะครับ ปลุกเสก วันที่เสาร์เสาร์วันเขาขึ้นมาปลุกเสกวันเสาร์ไงวันแข็งเสาร์ที่สามกันยายนศูนย์เก้าเวลาสิบโมงเช้าเป็นต้นไป นะมีพระเกจินั่งปก อ่าตัวเลขจักรพรรดิมีในนามคืออย่างนี้ พอเงินอัญญหอม เห็นไหมฮะ พอเงินอัญญหอมพอน้อยธรรมศาลา พอป้องอ่าอันนี้เป็นพ่อเปาะวัดช่องลมแต่เนี่ยเขาจะเขียนผิดคนที่บันทึกกันนะอ่าอินทเขมาจารย์เนี่ยบางคนคิดเป็นพ่อคือพ่อพ่อเปาะ อ่านะครับพระครูพิบูลธรรมวาทีวัดปากท่อนะพ่อเกี้ยงวัดเฉลิมอาจนี่หลานพ่อทาหลานพ่อแจมพ่อเล็กวัดหนองดินแดง พ่ออินวัดโบสถ์ เนี่ยประหลัดพรหมวัดสัตนาถพ่อสง่าวัดหนองม่วงพ่อพินวัดอุบล พ่อเริ่มวัดกลางวังเย็นพ่อแก้วหนองเอียนพ่อออสโกสินอะไรอาจารย์อางท่ากระทุ่ม เนี่ยนี่หนึ่ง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 พิธีนะพิธีสอง เนี่ย นะครับ เสาร์ที่สิบอีกเสาหนึ่งอาจารย์เจียงวัดเจริญสุขาราม อ่าพระครูสมุทรสุธีวัดช่องลมราชบุรี นะพ่อปอกวัดช่องลมพ่อแหยมวัดบ้านเลือกสุดไหม อ่านี่นะครับ พ่ออินวัดยาง พ่อจันวัดมฤคทายวันพ่อพรมนะพ่อบุตรวัดพรมวิหาร นี่นี่จะเป็นชุดเพชรบุรีส่วนใหญ่ใช่ไหมอ่าพ่อเริ่มวัดกลางวังเย็น นะ หลวงพ่อเชื่อม วัดพระพลาชัย อันนี้ชุดเพชรบุรี นี่นะครับยังยังไม่หมดยังไม่หมด นะครับยังมี นะพ่อหนูโพธาราม ประหลัดพรหมสัตนาถพ่อหวนวัดโพโสภาราม เนี่ยวัดโพมอนพ่องาวัดหนองมวกพ่อออดวัดโกพ่อปึกสวนหลวงเหรียญรุ่นแรกเป็นแสนนะไม่ได้ถูกนะหลวงพ่อสำอางวัดท่ากระทุ่ม เห็นไหมครับ นี่แค่สองวาระสามวาระที่สาม พ่อแก้ววัดป่าชลบุรี นู้นเลยชลบุรีคราวนี้เป็นพระพระไกรพระไกร อ่าพ่อแก้ววัดป่าชลบุรี ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ พิธีปลุกเสกระฆังร้อยปีเนี่ยหลวงปู่ใจไปด้วยนะพระครูวิจิตรธรรมรสเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งเนี่ยพ่อแก้ววัดป่านะพ่อนาฏวัดศรีโลหะปู่หลิวสนามแย้ลงถูกวัดเพราะสมัยก่อนตอนปีศูนย์เก้าท่านอยู่สนามแย้
ใช่
ไม่ได้อยู่ไร่แตงทองพ่อหอมซากหมากระยองอ่ะไหมพ่อแก้ววัดป่าระยองของสมระยองนะพ่อสำเนียงอยู่สถาพรเนี่ยนะ นครปฐมพระครูวิจิตรสารคุณอันนี้ พ่อสุรินทร์วราชบัวขาว
อืม
พ่อแดงทุ่งคอกพ่อหวนวัดโพมอนพ่อหวานและโพบลังพระครูเมธาธิการพ่อเงินวัดจันทารามนี่สิงห์เหนือพ่อเงินวัดจันทารามพ่อออสนี่เสือใต้ พ่อครูโพธาพิรมนี่พ่อแหยมบ้านเลือกพ่อขันวัดพระศรีอานยอดขุนพลนะสร้างยอดขุนพลโด่งดังพ่องาหนองม่วงพ่อพิมมาลัยวัดหุ่มกรรมเข็มทองขนองฤทธิ์หลานพ่อทองสุขวัดตนหลวงพ่อเกี้ยงวัดเขาใหญ่หลานพ่อเปลี่ยนวัดใต้พ่อแสวงหนองยะป้องอ่าประหลัดพรหมสัตนาถพ่อทองหมอสอ
โอ้โห
นี่นี่นะอาจารย์ทองหมอสอที่มีตะกรุดใบลานอ่ะเนี่ยวัดหมอสอผีดุท่านอยู่ได้เนี่ยนะพระครูบรรณกิจสุนทรวัดโพธารามอาจารย์หนูอาจารย์สำอางวัดท่ากระทุ่มอาจารย์อางมาทุกพิธี ที่ผมให้เหรียญดาววันก่อนไป เอาคราวนี้มาถึงวาระที่สี่วาระนี้แหละเป็นวาระที่มีปู่ทวด มาแจกที่ราชบุรี พร้อมกับเหรียญพระสังฆจาย ที่มาคือพ่อคล้ายวัดสวนขันตอนนั้นอยู่วัดจันดี
อืม อ่าใช่
ปีศูนย์เก้ายังอยู่วัดจันดียังไม่อยู่สวนขัน พอขายสวนขันปู่ทิมวัดช้างให้ เนี่ยปู่ทิมเอาปู่ทวดมาแจก
อืม
ปีเอามาทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อ่าพิมพ์เล็กก็ที่ผมเคยแบ่งให้แฟนเพจ
อืม
ส่วนพิมพ์ใหญ่ไปตกอยู่ที่วัด วัดประชา
อืมอืม
อยู่ที่นะคือปู่ทิมท่านมาพระเกจิที่นี่ที่แบบว่าเคยเรียนนักธรรมด้วยกันในกรุงเทพ
อืม
นะนู่นนี่นั่นก็มานะครับนี่ อ่าพระครูวิมลกิจจารักษ์วัดชนะสงคราม พ่อนอวัดกลางท่าเรือ อาจารย์นามดอนศาลาพ่อเยียงวัดชะอวดอาจารย์วันปากพยูน ใบดีกาจำปีวัดโปรดเกตพ่อแสวงหนองยะป้องพ่อแงวัดเจริญสุขารามนี่ท่านกันน้ำมันพายได้เก่งพ่อชื่นท่าตำหนักนครปฐมไหมอ่าพระครูสมุทรสุธีวัดกลางเหนือนะพระครูพิสารถาวรกิจวัดบ้านหม้ออาจารย์เล็กวัดเขาดิน
อืม
นี่พ่อเล็กพ่อเล็กเขาดินก็ต้องมาพระเกจิที่ ที่เก่งพระเวทมาหมดพ่อหวานพระบาลังพ่องานหนองม่วงมาต่อพระครูวรพจน์ธาดาวัดตาลปากรัด นี่ปู่นาควัดตาลปากรัด พระครูวราภิวัฒน์วัดบ้านม่วงเนี่ยมีประเด็นกับพ่อคล้าย เพราะท่านเนี่ย ติดกิจนิมนต์ที่อื่นมาช้า นะแต่เขาได้ยินชื่อเนี่ยอาจารย์ดวงวัดม่วงมานานแล้ว อ่าอาจารย์ดวงเดินขึ้นบันไดมา อ่าแล้วพระองค์อื่นนั่งรอหมดกันหมดแล้ว อ่าพ่อคล้ายก็แกล้งเอ่ยขึ้นถามปู่ใจว่า ทำไมต้องให้พระหลายองค์รอพระองค์เดียว
อืม
นะนะตั้งนมตั้งนานท่านไม่พูดอะพูดตอนที่อาจารย์ดวงขึ้นมา อาจารย์ดวงก็ตะโกนสวนมาเลย ถ้าอยากรู้ว่าทำไมต้องรอผมอะคุณก็เขียนยันคุณมาลองกับยันผมแล้วกัน นี่นะเนี่ยอาจารย์ดวงวัดม่วงสิทธิ์ปูเข็มไงปูหลิวสนามแย้พระครูบรรณกิจสุนทรพุทธารามนี่ปูหนูวัดโพธารามพ่อแก้วหนองเอียนพ่อหวนวัดโพมอนพระครูล้นหัวหินอาจารย์อางท่ากระทุ่ม นะคุณคิดว่าพระที่มีเกจิใส่พลังจิตปลุกเสกขนาดเนี้ย แล้วผงที่ใช้ทำเนี่ย ขนาดเนี้ย ไม่ต้องให้ผมบอกนะว่าดีไม่ดี ถ้าคิดว่าจะซื้อแขวนเอาไว้คุ้มครองตัว แขวนเลย ทำไมสำคัญทำไมดีจริงเกจิทั่วประเทศไทยไม่มา เหนือจะหลดใต้ นะแต่ถ้าคุณจะมาถาม นะครับ คนขายพระว่าเล่นหรือเปล่าอ่ะ คนขายพระที่ไม่รู้พิธีเขาจะรู้ไหม แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณยังจะต้องถามว่าจะแขวนดีไหมอ่ะไม่มีใครช่วยคุณได้ละ นะครับฉะนั้นใครเป็นศิษย์พ่อคล้ายแขวนนี่ก็พ่อคล้ายเสก
ใช่
ใครเป็นศิษย์ปู่ทิมแขวนนี่ก็ปู่ทิมเสกใครเป็นศิษย์พ่อแดงกุ้งคอกแขวนนี่ก็พ่อแดงกุ้งคอกเสก ใครเป็นศิษย์พ่อพินนะครับพ่อปึกสวนหลวงพ่ออินวัดโบสถ์พ่อเกียงเฉลิมอาจพ่อแหยมบ้านเลือกกุหลิวสนามแย้พ่อนาสีโลหะพ่อเงินพ่อน้อยพ่อเล็กหนองดินแดงว่าพ่อแก้ววัดป่าจานนอกลางท่าเรือกันเนี่ย ในนี้หมด วันนั้นผมเก็บสองหน้าไว้องค์หนึ่ง นะ นะครับส่วนที่ใครจะเอาอ่ะอยากได้ถ้าถ้าคุณเห็นว่าอยากได้นะ พิมพ์ใหญ่หน้าเดียวผมเอาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทมีให้ห้าองค์ นะองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทมีให้ห้าองค์ไม่ต้องถามว่าดีไหมเล่นหรือเปล่าถ้ารู้ขนาดนี้แล้วต้องถามคนไม่รู้เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไรคุณแล้วเราพลาดที่แขวนพระดีกันมาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ทำไมเราซื้อพระแพงๆแขวนแล้วถึงไม่ดี เพราะเราซื้อโดยที่เราไม่รู้ว่าพระนั้นดียังไงไง นะครับ สองพันห้าร้อย บาทเป็นหน้าเดียวนะ ดูให้พี่หน่อยลูกมีให้กี่องค์นะห้าองค์ วันนั้นพี่ให้เก็บไว้อ่ะ นะของพระแก้วบ้านโป่งอ่ะนะพี่เก็บไว้เองมีให้ห้าองค์
อ๋อบางถูกไง
อ่านะครับ ก็ถึงบอกว่าใครเป็นศิษย์ปู่ทิมกันเนี่ยปู่ทิมเสกใครเป็นศิษย์พ่อค้ายเนี่ยพ่อค้ายเสกใครเป็นศิษย์อาจารย์วันปากพยูนอาจารย์วันพยูเด็กใครเป็นศิษย์อาจารย์นำเนี่ยอาจารย์นำเสก นะครับอ่าหนึ่งพี่นัทนัน พี่พี่วัดพี่วัสพลสองพี่ทศพลสาม นะครับอ่าผมใส่ไข่ปลาก่อนเพราะอะไรนะแม่เพราะว่าพระดีไม่จำเป็นต้องนะง้อให้อ่า นะสามองค์นะครับโอเคเป็นพิมพ์ใหญ่หน้าเดียว อ่ะอันนี้เป็นสองหน้าน้องเก็บไว้ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอายเขาเวลาเด็กๆมันถามอายมัน เวลามีอะไรแปลกๆข่มมันได้ว่างั้นนะเนี่ยการเล่นพระก็มีอยู่แค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายนะ นะครับ